อืม
แต่ถือว่าแบบ ได้แล้วนะ
มันกระตุกไม่แรงแต่มันว่ายข้ามไอ้เบ็ดอันนี้เลยอะ
เออ
พี่เปรมขว้างฝั่งนี้เนาะ
ใช่
มันว่ายข้ามมันนั้นเลย รอบนี้กูว่าขว้างใกล้ไปเปล่าว่า
ไหนแป๊บแช่ไว้
ร้อนว่ะร้อนกันไหม
ถอดเลย
ร้อนดิ
กูนี่ร้อนตั้งแต่แรกแล้ว
ไล่เบาหมดแล้วเนี่ย
จานไล่เบาครับน่ะ
ไล่เบากางเกงมาแล้ว
ตัดเลยเพื่อน <laughs> กรรไกรพร้อม
อืม
เอาขาสั้นมาอยู่
เออ อย่างเงียบอยู่
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ฮะ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่
เดี๋ยวรอมันกระตุกให้เริ่มถ่ายก็ได้เพื่อน เดี๋ยวจำไว้อ่ะกระตุกปั๊บนี่ให้
เอามาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
แต่เมื่อกี้อะไรชน
เดี๋ยวนะ
ไอ้สัสเฮ้ยเมื่อกี้งอแบบตึกๆไปเลย
ไหนมาดูสิ
เอ้า
เอ้า เกือบไม่ติดเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้แบบ ตึกๆไปเลยนะแล้วก็หนักเลยนะ ไอ้เหี้ย